ครับบรรยากาศ ยามเช้าครับที่ ท่าเรือบ้านหาดทรายทองนะครับ อยู่เกาะสุกรครับผม นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเลยฮะ ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือนะครับสำหรับไปที่ ฝั่งนะครับ ไปตะเสะไป ขึ้นฝั่ง เมืองตรังนะครับ ซึ่งจะเห็นอยู่ด้านหน้านะครับพระอาทิตย์กำลัง จะขึ้นนะครับ แสงสีทองมาแล้ว นี่ก็เป็นเรือหัวโทงนะครับ จอดเรียงรายอยู่ บรรยากาศสุขสงบตอนเช้าครับผม ทางด้านนู้นนี่ น้ำลดนะครับ น้ำลด มาเที่ยวทะเลก็อย่าพลาดโอกาสตอนเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์ กำลังขึ้นลมอ่อนๆพัด เย็นสบายดีครับ ตรงนู้นก็ฝั่งทะเลตรังครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ F E E L T H A I เก็บแง่มุมการเดินทาง มาฝากกันครับผม สวัสดีครับ